วันนี้เราจะพาน้องแพรไหม มาเดินเล่นนะคะ ดูดิ สวยมากเลยที่นี่คือที่ไหนกัน แพรไหมนะคะ เป็นน้องของพี่คิวเบตนะคะ พี่คิวเบตนี่เป็นดาราดัง ดาราดัง <laughs> ดาราดังมาก ในช่อง YouTube ของคิวเบต
พันนิพงศ์
พันธิพงศ์ นางรำนางงามประจำจังหวัดอุบลอ่ะแพรไหม ไหนไหนชี้สิข้างบนหัวน่ะป้ายอะไร toilet แพรไหมรู้ไหมว่า toilet เนี่ย toilet มันต่างกันกับ restroom กับ bathroom ยังไง
I don't know ไปกันนะคะ
<laughs> bye bye ไปแล้วนะคะ ไปเล่นสนามเด็กเล่นแล้ว <laughs> โอเค เรามาดูตรงนี้นะคะ toilet กับ restroom กับ bathroom มันต่างกันยังไง เสร็จแล้วก็ต้องเข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำภาษาอังกฤษมีหลายคำใช่ไหมคะ มีคำว่า toilet toilet แล้วก็อาจจะเคยเห็นบางคำที่เขาใช้คำว่า restroom restroom เดี๋ยวจะบอกนะคะว่ามีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวคนก็จะว่ามาพูดอะไรในห้องน้ำ ปกติแล้วนะคะคำว่า toilet มักใช้กับชาวอังกฤษนะคะ ชาวอังกฤษชอบใช้คำว่า toilet กับห้องน้ำนะคะ แต่สำหรับอเมริกันไม่ใช้ เพราะว่าเขามองว่าอุ้ยมันแบบโจ๋งครึ่มเกินไป มันหมายถึงไอ้โถส้วมอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาจึงใช้คำอื่น อย่างเช่นคำว่า bathroom นะคะ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า restroom ส่วนมากแล้ว restroom นะคะ พวกชาวอังกฤษเขาจะเข้าใจว่าเป็นห้องน้ำที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้าหรือตาม restaurant ตามร้านอาหารต่างๆ เพราะว่าเป็น rest คือการพักผ่อนเนาะ ฉะนั้นการใช้ก็หลักๆแล้วนะคะ เราก็เอาหยิบยืมของชาวทั้งอังกฤษอเมริกันมาใช้สลับไปสลับมามั่วกันไปหมด เราก็ไม่ต้องเครียดนะคะว่าเฮ้ยเราใช้ผิดหรือถูกวะแต่เราก็รู้ในใจของเราว่าเอ้ยมันคืออย่างนี้นะใช้ต่างกันอย่างนี้แต่หลักๆแล้วเราใช้ toilet ค่ะในประเทศไทย toilet ส้วมห้องน้ำค่ะบาย ห้องน้ำนะคะ ถ้าคำว่า toilet toilet เขาใช้กับคนประเทศอังกฤษนะคะ คนอังกฤษเขาใช้คำว่า toilet นะคะแต่ถ้าเป็นอเมริกันใช้คำว่า restroom แต่คำว่า bathroom นะคะ เขาใช้กันแบบเหมือนเป็นห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำแต่ประเด็นคือ restroom คำว่า rest มันคือพักผ่อนเพราะฉะนั้น restroom จะใช้กับห้องน้ำที่อยู่นอกบ้านค่ะ โอเคนะ ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงด้วยนะคะ ห้องน้ำ toilet